เอาละครับผมการแสดงชนให้ได้ต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะจะมารีวิวโรนัลโด อาร์ ไนน์ ครับผมนะ เม็ดส้มเทนตัน over หนึ่งร้อยสิบสี่ ตึงๆนะครับผมก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะก็อยากจะฝากบอกถึงนะฮะลูกอีดอกทองช้างเย็ดตัวหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะมึงจะเสือกสารแหน่ทำควยอะไรนะครับผมคนจะเล่น Manager Head to Head ก็เรื่องของเขานะครับผมนะ FC Mobile หรือว่า FC Online เนี่ยเขามีให้เลือกเล่น สาม โหมด Manager วี เอส เอ Head to Head เขาอยากจะเล่นโหมดไหนก็เรื่องของเขามึงไม่ต้องไปเสือกกับเขาขนาด FC Mobile เนี่ย จี เอ็ม เขายังไม่บอกเลยว่าต้องเล่นโหมดนี้เท่านั้น หรือมึงจะเล่นโหมด Head to Head อย่างเดียวเท่านั้น ขนาดเจ้าของเกมเขายังไม่บอกเลยมึงเป็นใครเสือกมาบอกคนอื่นเขามาสั่งคนอื่นเขาเขาก็มีหน้าที่การงานที่จะต้องทำอายุแม่งก็ล่อไปสามสี่สิบกว่าแล้วนะครับผมนะใครจะมานั่งเล่นเกมทั้งวี่ทั้งวันแล้วก็กูไม่ได้ทำช่องเดียวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมนะมึงไม่ต้องสาระแนไม่ต้องมาเสือกอยากจะ test เอ ไอ ให้คนอื่นดูเท่านั้นเองนะครับผมนะกู test เอ ไอ ไปปุ๊บคนอื่นได้ประโยชน์ฝีมือก็อีกเรื่องหนึ่ง เอ ไอ ก็อีกเรื่องหนึ่ง Head to Head มันเล่นร้อยคนน่ะมันเล่นไม่เหมือนกันอยู่แล้วขนาดนักแข่งแม่งยังเล่นไม่เหมือนกันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เห็นอีกนะฮะเพราะว่ากูบล็อกไปหลายครั้งหลายทีหลายรอบแล้วลูกอีสารแนลูกอีเสือกเนี่ยกูบล็อกไปหลายรอบแล้วพยายามปล่อยผ่านพยายามปล่อยจอยแล้วนะครับผมนะแต่มึงก็ยังสมัคร account ใหม่มาบอกมาปั่นอยู่ดีว่าให้เล่น Head to Head หน่อยไปเล่นโหมด Head to Head ไปเจอตัวยากกูก็เล่นเก็ตกิจอันนี้ยากอีกกิจไอ้พวกอีเวนต์ยากอีกเล่นไม่ผ่านก็ได้แต้มน้อยอีกเอาแต้มน้อยเนี่ยให้มันเล่นผ่านได้เรื่อยๆกิจกรรมมันจะได้จบไวไอ้โง่เออไอ้เหี้ยกูแบบตอนแรกกูกะจะไม่ด่าแล้วนะเจอลูกอีช่างยุช่างเสือกเข้าไปปี๊ดแตกกูขอด่าหน่อยก็แล้วกันมามาดู อาร์ ไนน์ หน่อยนะครับผมนะ Manager รอบนี้นะฮะอันนี้คือรับรู้โดยทั่วกันแล้วนะลูกอีช่างเสือกช่างยุนะมึงไม่ต้องมาสารแนบอกกูแล้วนะขนาดเจ้าของเกมเขายังไม่บอกเลยว่าต้องเล่นเกมนี้เกมเดียวต้องเล่นโหมดนี้โหมดเดียวมันมีสามโหมดอ่ะเออมันมีสามโหมด Manager Head to Head วี เอส เอ อ่ะโคตรพ่อโคตรแม่มึงอยากจะให้เล่นโหมดไหนมึงก็เล่นไปเถอะนะครับผมนะมึงไม่ต้องสารแนสั่งเขาแค่นั้นเอง อ่ะโรนัลโด อาร์ ไนน์ ตัวนี้นะครับผมฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าการยิงหนึ่งร้อยหกสิบสามนะฮะการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบสามเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับผมการตั้งรับมาที่หกสิบสี่เนาะสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสามสิบส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับผมถนัดสองเท้า skill move ห้าดาวตันหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งนะครับผมตัวนี้ก็อัพเป็นทางด้านของ speed แล้วก็อัพเป็นยิงนะครับผมหนึ่งอันเนาะส่วนอันนี้เนี่ยก็คือทางด้านของการโต้กลับอยู่แล้วนะฮะ work rate เป็นสูงปานกลางนะครับผม skill มีรูเล็ตมีแก้กระดักล้ำหน้านะครับผมมียิงปั่นโค้งมีเลี้ยงบอลเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยก็คือปกติแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยจะมีพลังแฝงแค่สี่อย่างแต่ตอนนี้เขาอัพเพิ่มมาสองอย่างเป็นหกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับ สองพัน แต้มนะฮะใครที่กำลังจะแลกอยู่หรือว่ากำลังชั่งใจเนี่ยเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ก่อนประกอบการตัดสินใจไปดูกันเลยครับแหม โรนัลโด อาร์ ไนน์ นะฮะโหดๆตึงๆนะครับผมนะ แผนที่เราใช้นะสี่ สามอุ้ยฝั่งตรงข้ามก็ อาร์ ไนน์ เหมือนกันว่ะแต่ของเราก็ สี่ สาม สาม Attack เหมือนกันนะครับผม อาร์ ไนน์ สอง อาร์ ไนน์ มาเจอกันหน่อยนะครับผมนะ ฝั่งตรงข้ามได้เคลียร์ก่อนนะฮะ อาร์ ไนน์ โยฮันครับฮะมาเทอุสอุ้ยแล้วตัวละครแบบ คล้ายๆกันเลยนะนักเตะคล้ายกันด้วยประเด็นอองลีฮะทะลุช่องมาดอกนี้ อาร์ ไนน์ ยังไงเอ่ยโอ้โหติดบล็อกโคเลอร์ครับผม ติด top สิบนะโคเลอร์ตัวนี้นะครับผมนะในใจผมเลยล่ะตัวนี้ ดัน rank เมเนนี่สุดจัดจริงๆบุฟฟอนฮะ เปิดยาวขึ้นมา โขกอ่ายังได้อยู่ครับผมมาแล้วฮะโยฮันครับอืม ครับฝั่งตรงข้ามตัดได้ก่อนนะครับผมนะลุดกุลิต จ่ายมาที่เดนเนเมสซี่ โรนัลโด โรนัลโดฮะ หาเพื่อนอยู่อ้าวอย่างอุ้ยอองลีติดบล็อกโคเลอร์อีกหนึ่งทีโคเลอร์นี่เข้าบอลดีมากนะผมนะสกัดไปแล้วสองรอบฮะเป็นลูกเตะมุม เปิดยาวเข้ามาโคก บอลอยู่ที่มาเทอุส ยังไงกุลิต โอ้โหโดนประกบสามตัวฮะ กดดันเป็นสามนะครับผมนะแท็กติกผมแจกไปแล้วนะฮะ ใครอยากได้นี่ไปดูได้เลยบอลเข้ามือบุฟฟอนครับผม สาดยาวไหมสาดยาวขึ้นมา โขกไปหนึ่งที บอลลั่นครับผมนะตัวเตี้ยกว่าเขานะฮะอ้าวบอลอยู่ที่นะแจฮะแจจ่ายมาที่อาร์ไนทะลุช่องมาดอกนี้ยังไงโอ้โหเกี่ยวบอลช้าไปนิดนึงเปิดมา super save เลยครับผมโอ้โหติดบล็อกฟานได โอ้โหสองจังหวะนะครับผมไม่ได้เฉยเลยฮะ มาดูกันต่อโยฮันครับครับผม โยฮันครับจ่ายมาที่มาเทอุส มาเทอุสจ่ายมาด้านข้างครับอองลี โยฮันครับอื้อหือลั่นไปหนึ่งทีน้ำมันจิ้มได้ฮะ มาดูกันต่อซีดาน ซีดานจ่ายมาที่อองรีฮะ เอายังไง โยฮันครับมาแล้วฮะนาแจโอ้โหล้ำหน้าครับผมนะยกธงแล้วฮะ โอ้เสียดายเลยอาร์นายกำลังหลุดมาเลยนะดอกนี้ดูดิ โอ้โหละล้ำไปนิดเดียวคนดู โอ้โหอาเนี่ยกำลังจ่ายให้อาร์นายเลยเอ้า โอ้ยเรียบร้อยเลยฮะ เส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆ เปิดยาวขึ้นมาครับผมบอง บอลเข้ามือบุฟฟอนฮะสาดยาวไปนิดนึงนะครับผม จบครึ่งแรกฮะ ทำอะไรกันไม่ได้เลยนะครับผมนะศูนย์ประตูต่อศูนย์บุกกันไปบุกกันมาฝั่งเขาก็ได้ยิงฝั่งเราก็ได้ยิงฮะมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลัง ฝั่งเราได้เขี่ยก่อนฮะอาร์ไนจ่ายมาที่อองรีโยฮันครับฮะ ลุดกุลลิตอองรีหาเพื่อนอยู่จ่ายมาที่ อาร์ไนฮะมาแล้วครับผมไปหาช่องมาแล้วหลุดแล้วครับผม สองเจโบ ยิงเรียบร้อยฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่ห้าสิบเอ็ดครับผม โอ้โหโล้นทองคำโรนัลโดอาร์ไนตำนานบราซิลตัวนี้นะครับผมนะไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนี่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องกระดูกหัวเข่านะครับผมนะโอ้อาจจะได้เห็นแบบอีกนานเลยนะฮะ อือหือตำนานเรอัลมาดริดด้วยตัวนี้นะครับผมนะแฟนมาดริดชื่นชอบแน่นอน หนึ่งประตูต่อศูนย์นะมาดูกันต่อคือฝั่งเขาก็ตึงนะเว้ยท่านผู้ชมฝั่งเราก็ตึงนะฮะตึงทั้งคู่นะครับผมนะ มาเทอุส จ่ายมาที่อองลีอ้าว คาร์ลอสเอเวอร์โตตัดได้ฮะสกัดทิ้งไปก่อนฮะเน้นชัวร์ครับผม เตโอเฮอร์นันเดส ทุ่มมาโอ้โหไกลไปนิดนึงเตโอนี่แม่งชอบทุ่มข้ามหัวจริงเลยนะ เป็นเป็นทุกร่างเป็นตลอดเอาอองลียิงอือไม่ยิงจ่ายให้อานายเรียบร้อยครับผมนะโอ้โหใจกว้างฮะดอกนี้ครับผม โล้นทองคำเม็ดที่สองฮะจะแฮตทริกหรือเปล่านะครับผมนะอัดไปแล้วสองเม็ดนะฮะนี่จริงๆจังหวะนี้อองลียิงได้นะเนี่ยแต่เอาชัวร์ครับผมจ่ายให้เพื่อนลอดขาด้วยไงประเด็นโอ้โห ชไมเคิลหมดสิทธิ์เซฟเลยฮะยิงสวยจ่ายสวยครับดอกนี้ สองประตูต่อศูนย์ครับผมจากโรนัลโดอาร์ไนนาทีที่หกสิบฮะมาดูกันต่อมาธิอุส จ่ายออกมาที่โยนครับเอาจิ้มได้ฮะอาร์ไนมา บุกแล้วครับผมนะแจชิป ลึกไปนิดนึง กุลิต มาธิอุส จ่ายออกมาข้างในครับผมเตโอหุ้ยเตโอมาอยู่ยังไงตรงนี้วะนะ เตโอวิ่งหาเพื่อนอยู่ครับผม ฉี่ขึ้นมาเปิดเข้ามาข้างในเข้ามือบุฟฟอนนะฮะรับได้ครับผมนะ สาดยาวขึ้นมา โขก ฝั่งตรงข้ามได้บอลก่อนเมื่อกี้นี่ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามนี่โขกไม่ถึงนี่มีโอกาสหลุดเดี่ยวนะครับผมเมื่อกี้โคเลอร์ตัดได้ฮะซีดาน มาครับผมนะแจ แจซินโย แจซินโยอืมเกี่ยวครับผมนะเสียฟาวฮะ เป็นลูกตั้งเตะนะครับผมนะ โอ้มีการเปลี่ยนตัวฮะอาร์ไนออกเอาฟานเพอร์ซี่เข้าว่ะ เน้น เอ ไอ เป็นหลักเลยนะครับผมนะโขกโคเลอร์เกือบได้ ติดบล็อกฮะ โดนสวนกลับแล้วครับผมจังหวะนี้กุลิตแต่ไม่เป็นไรฮะเปาโลมาดินี่ยืนประจำจุดอยู่ ซีดานอุ้ยจับบอลลั่นครับผมนะ จับบอลลั่นไปนิดนึง ขาลอสอัลเบโต ซีดาน จ่ายมาที่แจซินโย โรนัลโดอาร์ไน จ่ายเข้ามาข้างในฮะโยฮันครับเปิดโอ้โหลึกไปนิดนึงอ่าดูหลอดพลังงานกันหน่อยนะครับผมนะเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้งานได้ เก้าสิบ นาทีเต็มสบายๆเลยสำหรับโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะฮะโอ้โหตัวนี้ใครจะแลกรีบแลกเลยนะครับผมนะจบกิจกรรมไปเนี่ยแพงแน่นอนนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมพวกรุดกุลิตโรนัลโด อาร์ ไนน์ เนี่ยคือออกมาทีใช้งานได้ยาวๆอยู่แล้วเนาะยิงห้าเข้ากรอบสี่นะเป็นสองประตูฝั่งตรงข้ามยิงสองเข้ากรอบหนึ่งเองนะครับผมนะเป็นศูนย์ประตูนะฮะสี่สิบเก้าต่อห้าสิบเอ็ดอุ้ยฝั่งตรงข้ามครองบอลดีกว่านะฮะแล้วก็จ่ายบอลดีกว่าด้วยเนาะฝั่งตรงข้าม อาร์ ไนน์ ฮะ Man of the Match ครับผมนะ เอ็ม วี พี เลยนะ เก้าจุดหก ยิงสองตรงกรอบสองเป็นสองประตูจ่ายบอลแปดครั้งนะท่านผู้ชมในรอบนี้นะฮะก็ถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่นะครับผมนะใครอยากซื้อใช้งานก็แนะนำเลยสำหรับ อาร์ ไนน์ กับฟานบัตเทนเนี่ยมีคนถามว่าตัวไหนเก่งกว่ากัน อาร์ ไนน์ เก่งกว่าอยู่แล้วนะครับผมนะส่วนในโหมด Manager เนี่ยโดยส่วนตัวผมลองมาแล้วทั้งสองตัวแล้วก็รีวิวแล้วทั้งสองตัวผมว่าฟานบัตเทนจบสกอร์ในโหมด Manager ดีกว่า อาร์ ไนน์ นะครับผมนะ อาร์ ไนน์ เนี่ยผมว่าในโหมด Manager ก็เล่นได้นะครับผมนะ Head to Head เล่นได้คือจริงๆมันเล่นได้ทุกโหมดแหละแต่เปรียบเทียบกันสองตัวเนี้ยจากที่ลองมานะ ฟานบาเทนจบสกอร์ได้ดีกว่านะครับผมนะในโหมด Manager อันนี้เฉพาะโหมด Manager นะไม่เกี่ยวกับโหมดอื่นนะครับผมนะอ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะใครชื่นชอบหรือว่าชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะฮะอยากดูตัวไหนอีกคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยทำคลิปรีวิวนะฮะให้ดู เอ ไอ ของโหมด Manager เป็นหลักนะครับผมนะ เอ ไอ ของตัวนักเตะเป็นหลักนะฮะก็อย่างที่บอกไปเนาะฝีมือเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราดู เอ ไอ เรา test เอ ไอ นะฮะจะได้เล่นได้ง่ายขึ้นบางตัวเนี่ยนะครับผม เอ ไอ ฉลาด เอ ไอ ดี เราก็ไม่ต้องไปบังคับอะไรมันเยอะเนาะแล้วก็ขอประทานอภัยสำหรับคำหยาบคายช่วงต้นคลิปด้วยก็แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามีลูกเด็กเล็กแดงนะฮะดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ยังไงก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ฝากไปถึงไอ้เหี้ยนั้นด้วยลูกอีดอกทองช้างเย็ดเนี่ยนะครับผมนะอย่าให้กูเห็นอีกนะฮะเดี๋ยวกูจะตีนเตะปากมึงนะครับผมนะมึงอย่าไปสารแนกับชีวิตเขามันมีให้เล่นสามโหมดเขาอยากจะเล่นโหมดไหนมันเรื่องของเขามึงอย่าไปเสือกกับชีวิตเขาแค่นั้นเองนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม